สวัสดีครับ ต่อจากมื้อวานนี้ครับ มื้อวานเว้าเรื่องว่าถืกตั๋ว มาเฮ็ดเฟซบุ๊กอยู่เดือนหนึ่ง ถืกตั๋วอยู่เดือนหนึ่งว่าซั่น ผมสิมาเว้าให้ฟัง ผมถูกตั๋วจั่งใด ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะไปเว้าเรื่องนั้น ผมจะเว้าเรื่องแดชบอร์ดให้ฟังนะครับ แดชบอร์ดนะครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่บอกว่าเป็นค่าการมีส่วนร่วมนะครับ ค่าการมีส่วนร่วม มันจะมีทั้งภาพรวมทั้งหมดของโพสต์ ของโปรไฟล์เฮา กับมันจะมีอยู่ในแต่ละโพสต์ที่เฮาโพสต์ลงไป มันจะมีรายงานออกมาว่าค่าการมีส่วนร่วมนั่นน่ะ มีคะแนนเท่าใดครับ AI เนี่ยมันบ่มีความรู้สึกนะครับ AI มันทำงานตามตัวเลข ตัวเลขที่มันคำนวณได้นะครับ ซึ่งตัวเลขมันคำนวณจากไสครับ ค่าการมีส่วนร่วม เวลาเฮาโพสต์ไปโพสต์หนึ่งเนี่ย ถ้ามีคนมากดไลค์ เฮาก็ได้ 1 คะแนน ถ้าเฮามีคนมากดคอมเมนต์ ก็ได้อีก 1 คะแนน ถ้ามีคนแชร์ออกไปก็ได้อีก 1 คะแนน ถ้ามีคนกดตรงที่ว่าดูเพิ่มเติมก็ได้อีก 1 คะแนน ถ้ามีคนกดตรงรูปภาพหรือวิดีโอก็ได้อีก 1 คะแนน ซึ่งมันก็มีเงื่อนไขในการที่จะให้คะแนนอีกมากมาย แต่หลักๆก็ประมาณนี้ จะได้เป็นค่าของการมีส่วนร่วม การนี้นะครับคือการมีส่วนร่วม หมายถึงว่าเฮาโพสต์ออกไปแล้วนะ มีคนมาเห็นคลิปเห็นโพสต์เฮา เอ้ย น่าสนใจ เขาก็มาปฏิสัมพันธ์กับเฮา นั่นก็คือสิ่งที่เฮาจะได้คะแนนนะครับ ก็คือเฮาโพสต์ออกไป แล้วมีคนมาสนใจในคลิปเฮา เฮาจะได้คะแนนตรงนั้น นั่นแหละครับ คือค่าการมีส่วนร่วม คราวนี้ค่าการมีส่วนร่วมเอาไปเฮ็ดหยัง มันจะเอาไปประเมินว่าโพสต์หรือคลิปนั้นเฮามีความน่าสนใจส่ำใด ถ้าว่าคะแนนตรงนี้มันน้อย ก็แสดงว่าบ่มีความสนใจ บ่น่าสนใจ มันก็จะบ่ส่งต่อนะครับ แล้วก็เอาไปจัดลำดับว่าเวลามันจะส่งไปให้ผู้ติดตามเฮาเนี่ย มันควรจะเอาโตใดส่งไปให้นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของโฆษณาอีกอันหนึ่ง ถ้าโพสต์ใดคลิปใดที่มันมีคะแนนการมีส่วนร่วมนี่สูง โอกาสที่โฆษณามันจะเข้าก็เยอะนำ แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเอาไปคำนวณรายได้ ถ้าโพสต์ใดคลิปใดก็แล้วแต่ที่มันมีค่าการมีส่วนร่วมเนี่ยสูง ก็โอกาสที่ได้รายได้สูงก็มีนะครับ ประมาณนั้น นี่คือเรื่องของค่าการมีส่วนร่วม บัดตานี้คนที่ศึกษามาอย่างดี มันก็ฮู้ข้อนี้ บัดตานี้ก็เฮ็ดจั่งซี้ครับ โพสต์ออกมาปุ๊บ พี่น้อง พี่น้อง สมมุติว่าเขาเจ้าโพสต์มานี่นะ เห็นแล้วนี่ โอ้ พี่น้อง พี่น้อง เห็นคลิปเพื่อนอย่าเลื่อนผ่าน กดไลค์เด้อ ว่าซั่น อ้าว ผู้ใดได้วะนี่ ข้อยบ่ได้เด้ ไอ้เจ้าของโพสต์แล้วมันได้ ถูกไหม ตามที่ผมเว้าไปตะกี้เนี่ย ว่ามันได้คะแนนเนี่ย กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เด้อ ว่าซั่น กดต่างๆ นานาก็จะกดไปพู้นแหละ บาดนี้ผู้ใดได้ครับ ไอ้คนที่มันโพสต์อะครับได้ เฮาบ่ได้ หลงอยู่เดือนหนึ่ง ปัตตานี่เพิ่นมาหลอกว่าจั่งใด กดละเด้อ AI สิดันดี ว่าซั่น เพิ่นว่า โอ้ย ดันหัวขวางดีว่า เสียเวลาอยู่ครับ มันเสียเวลา เสียเวลามานั่งกด กด กด กดอยู่ เฮาบ่มีเวลาไปเฮ็ดโน่นเฮ็ดนี่ เฮาลงคลิปหลายๆ ดีที่สุดแล้วครับ นะ ประมาณนั้น ก็หาตั๋วกันไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ สูก็ได้ แต่ว่าก็เก่งอยู่ เก่ง หมอก็เก่งอยู่แล้วว่า ที่สามารถที่จะหาเทคนิคตัวนี้มาตั๋วไอ้พวกมือใหม่ว่าได้ มือใหม่ว่าตานี่ เขาเว้าหยังก็เชื่อได้บัดนี้ มือใหม่ก็ได้ เขาเว้านู่นเว้านี่ก็เฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ก็เฮ็ดตามเขาไป มาลำมาแต้มไป ก็พยายามศึกษาหาความรู้ไว้หลายๆ ครับผม ที่แน่ๆ ก็คือเชื่อมั่นตัวเองครับ แล้วก็ลงคลิปหลายๆ สบายดี สำบายดีสู่ผู้สู่คน สวัสดีจ้า